สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในชีวิตประจำวันมีปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถติดหงุดหงิดอารมณ์เสีย ซึ่งถ้าหากว่าร่างกายมีความเครียดนานๆก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะวิตามินและสารอาหารบกพร่อง ซึ่งวิตามินและสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยลดความเครียดมีดังนี้ค่ะ วิตามิน B รวม หรือว่า B complex มีบทบาทสำคัญในการสร้างพลังงานจากสารอาหารให้กับสมองและระบบประสาท เพราะขณะเครียดสมองต้องใช้พลังงานมากขึ้นทวีคูณ วิตามิน B จึงถูกใช้หมดลงอย่างรวดเร็ว อาหารที่มีวิตามิน B สูงได้แก่ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ธัญพืช นม ไข่แดง ผักสีเขียว และถั่วชนิดต่างๆ ค่ะ น้ำมันปลาหรือว่า Fish Oil เป็นสารอาหารประเภทไขมัน ซึ่งประกอบด้วยกรดไขมันในกลุ่มโอเมก้า 3 มีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของสมอง อาหารที่มีน้ำมันปลาสูงได้แก่ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรล และปลาทูค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant ซึ่งมีงานวิจัยมากมายบ่งชี้ว่า สารต้านอนุมูลอิสระช่วยในการทำงานเกือบทุกระบบของร่างกาย และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลายชนิด รวมไปถึงช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยลดความเครียดและความกังวล อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงได้แก่ ผัก ผลไม้ ธัญพืช พืชตระกูลถั่ว แป้งไม่ขัดสี เนื้อปลา และนมค่ะ ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะสามารถรับประทานอาหารเสริมที่ร่างกายต้องการเพื่อช่วยลดความเครียด แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณผู้ชมอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ